ประกาศให้หน่อย
เขาคือใครเนี่ย
นักร้องสาวนี่โอ้โหช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาที่เต้นกันโอ้โหมันยับเลย
ใครวะบุงบุกเอ้ยเกินเกินมาหน่อย
จ๊ะจ๊ะ
เพลงนี้เลย
เพลงอะไร
กูเคยได้ยินไอ้ที่ว่าเต้นมีเอวอะนะ
เออ
มันถ้าร้องตอนบ่ายๆนี่เราร้องเข้ากันเลยเพลงเนี้ย
อะไรอ่ะ
มันร้อนมันร้อนมันร้อนเลย
เมลอนนี่เมลอน
เออไอ้นี่แหละ
จ๊ะมาแล้วตอนนี้มาดิ
มาเหรอ อยากเห็นป่ะลูก
เออ
อีซูซุเขาเอาจ้ามา
เต้นได้ด้วย
เมลอนลูกลูกเคยได้ยินป่ะ
มายัง
มามามา
ประกาศประกาศขึ้นมาหน่อย
อ้าวช่วงนี้เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา
เวลา
เสียเด็กไม่หามุกนี่เพราะมันเป็นมุกคนโตไง ต่อจากนี้ไป
เออ
ท่านจะได้พบและสัมผัสกับนักร้องสาวที่กำลังมีกระแส
ครับ
ท่านพี่
ไม่ใช่
น้องหญิงอาบน้ำไหม
จ๊ะจ๊ะ
อ๋อจ้าเหรอ
จ๊ะเมลอน
อ่ะเชิญน้องจ้าหน่อยจ้า
มาโอ้โหยโอ้โห
เมลอนจะลูก
เฮ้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 
เอาไม่ใช่นั้นเหรอ
เฮ้ชะชะ
ไม่ใช่นี่
อ้าว
จะเที่ยวไปแล้วมันกำลังแบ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 งมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี้ต้องทำยังไง
เออ
คนสาวก็มาคนสีก็มากูไม่ไหวไอ้นี่มันเป็นไปได้ไง อีเมลมันเต้นยั่วแล้ว
เออ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้เฮ้
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เหมือนมันง่วงนอน
เมลอน
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึง มึงไหวปะเนี่ย มึงเหมือนมึงง่วงนอนอ่ะนะ
เอาคนนี้เหรอ
คนนี้อะ
กูนึกว่าคนนั้น
ไหนวะ
ไม่ใช่เหรอ เอาเสื้อคล้ายพวกเรา
อันนั้นคนละคน
อ๋อเหรอ
เออ
เมลอนนะเมลอนเมลอนเลย
เออ ไหนเต้นดิ
เมลอน เมลอน เมลอนเลยอย่างเงี้ย
เต้นดูเออเอ้าเมลอน เมลอน เดี๋ยวนะ มึงเหมือนมึงไม่ไหวอะนะ สวัสดีคนดูก่อน
สวัสดีค่ะ
เออ ชื่ออะไรบอกเขาไป
ชื่อน้องเนมค่ะ
ชื่อน้องเนม น้องเนมนี่กี่โมงกี่ยามแล้วลูกเขาบอกให้มาเนี่ยมาช่วยเปิดบูธอีซูซูก่อนบอกให้มาตั้งแต่บ่ายสามแล้วไปไหนมา
รถเสียค่ะ
เอ้ารถเป็นอะไรอ่ะ
เบรกสะบัดค่ะเสียเกียร์หลุด
เฮ้ย
ลูกสะดุดเพลาหักสลัดหาย
นั่น
หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
โอ้โห
ไฟไม่จ่ายได้ไม่ใช้สตาร์ทพัง
โอ้โห
โอ้ย ต้องออกรถใหม่แล้ว
รถเสียเออต้องออกที่บูธอีซูซูแล้ว แล้วรถยังอยู่ไหม
เออ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
รถไปไหนละ
หนูเอาไปเผาทิ้งแล้วค่ะ
เฮ้ยเผาทิ้งทำไมรถไม่เสียดายเหรอ
ไม่เสียดายค่ะบ้านหนูรวย
โอ้โห บ้านเขารวยรวยขนาดไหน
ไปดูหมาที่บ้าน
หมาที่บ้านเป็นไง
หมาที่บ้านเลี้ยงฟันทอง
โอ้โห หมาที่บ้านเลี้ยงฟันทอง
ค่ะ
แล้วตัวหนู
เลี้ยงฟันหมาค่ะ
คนบ้าเลยฟันหมามาใส่ซะแล้ว เออ เห็นอย่างนี้นะ
ทำไม
ไม่ธรรมดา
ยังไงคุณช้าง
พูดได้ตั้งหลายภาษา
เออ เป็นเด็กๆ ต้องฝึกหัดพูดหลายภาษา
พูดได้หลายภาษาแต่ว่าด็อกเตอร์ไปซื้อเข้ามา
ใครด็อกเตอร์ไหนเนี่ย บทภาษาอะไรได้บ้างเนี่ย
พูดได้ทุกภาษาเกาหลีไหม
ภาษาเกาหลี
เออ
พูดยากนะเว้ย
เอาถ้าไปเกาหลีที่จำไว้เลย
อ่ะ
พี่ชายภาษาเกาหลีว่าไงลูก
โอปปะ
น่ะไหนมึงลองพูดดิ
โอป่ะ
เอ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมโอไม่สำเนียงใช่ไหมล่ะ
อันนี้นะ ใช่ป่ะไหนลองพูดดิ
โอปปะ
นี่
อ๋อต้องโอปะ
เออ เออ พี่ชายอะไรนะ
โอปปะ
นี่จำไว้เลยนะรู้ไปเดินตลาดไก่ไก่เขาเรียกว่าไงเกาหลี
อบโอ่ง
โอ้ไก่โอโอเฮ้ย ใช่เปล่าอ่ะแล้วถ้าไปเจอกบอ่ะ
อบอบ
อบอบแล้วถ้าร้อนอากาศร้อน
อบอ่าว
ภาษาเกาหลีมึงน่าถีบมากเลยนะ อีสานไหม
ใคร
เนี่ย
มึงเป็นคนจังหวัดอะไรแน่เนี่ย
คุณพ่อจังหวัดอะไรนะคุณพ่อ
ขอนแก่นค่ะ
พ่ออยู่ขอนแก่นน้ำพองขอนแก่น คุณแม่
อุดรค่ะ
บ้านผืออุดร
โอ้โห โคตรไกล
พูดได้ อย่างคุณพ่อไปเจอคุณพ่อว่าไงลูก
อีพอ
นี่ คุณแม่
อีแม
นะอย่างจิ้งจก
ขี่เกียม
กิ้งก่า
ขี่กระปอม
คางคก
ขี่ข้างคาก
คุณแม่ข้างหน้านี่
ขี่เหนียว
เพื่อ
ใจดี
คุณแม่ใจดีนี่มาคนแรก
แกมารอ โอ้โหบ่ายเท่าไหร่แล้วนะ
มาคนแรกเลยเออ นึกนึกว่าจะมีแจกข้าวไง
เออ มีมีเดี๋ยวก็แจก
อะไร
ข้าวกล่อง
เห็นอย่างนี้ร่างกายเห็นไหมมึงสักพระใส่พงใส่พระด้วย
เป็นผู้หญิงอยู่ปออะไรถามจริง
ปสามค่ะ
ปสามแล้ว
อยู่ชั้นไหน
ชั้นบนค่ะ
จะอะไรชั้นล่างอ่ะ
ไฟไหม้ค่ะ